ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น หมดแล้ว
สวัสดีครับ
ร้อนมากครับผม
ร้อนมากครับ ไปแห่งานนะครับ คุณพ่อก็ พาจอดพักนะครับผม
ร้อนมากครับผม
อากาศนี่แบบยอดความร้อนเลยนะครับขนาดนั่งในรถยังร้อนนะครับ
เดี๋ยวน้ำ
คุณพ่อก็เลย จอดพักนะครับผม อาบน้ำให้พลายงามนะครับ เพราะอากาศร้อนมากนะครับ
เป็นไงฟูจิ
นี่นะครับ
นอนสุดทางเลยบ่
เพิ่งนอนเอง
ใจบ่เยอะ วันนี้ร้อนมากครับผมอากาศร้อนครับต้องได้กินน้ำก่อนนะฮะ ดับไฟเลย
ขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ
ถึงมาไทยได้เด้อ ถึงมาไทยเนี่ยขึ้นได้
ตอนนี้กำลังกินน้ำอยู่นะครับผม
ลูกชายแม่ร้อนครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังถึงอำเภอประคำนะครับ เนาะ ต้องให้แวะให้กินน้ำเรื่อยๆนะครับอากาศร้อนมาก ไปกินน้ำอยู่
ตอนนี้กำลัง จอดพักนะครับผม โอ้ ร้อนมากนะครับวันนี้อากาศร้อนผิดปกตินะครับ ร้อนแบบร้อนเลย นี่นะครับกินน้ำไปเรื่อยๆนะครับ
มาเร็ว
กินน้ำอิ่มแล้วก็อาบน้ำต่อนะครับ
บนสูง บนสูงยกสูงบนสูงกัน
พลายงาม บอกว่าเย็นเย็นเย็น <coughs> โอ้ สบายเลยครับผม แดดร้อนๆ มาเจอน้ำนี่ โห
ครับ สงสัยไหมนะ
สดชื่นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จอดอยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็ไปอาบข้างหลังต่อนะครับ <coughs> โอ้ พลายงามดีใจครับ จับคุณพ่อเลย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอีก
เอา ฉีดใส่แม่ๆ ด้วยสงกรานต์เร็ว
เราก็ออกเดินทางมาตั้งแต่ประมาณ 8 โมง 9 โมงนะครับผม ประมาณ 8 โมง ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ดูพลายงามดีใจโยกหัวนะครับผม
เดี๋ยวเลย ที่เก่าเวลาเดิม
โยกหัวเลยครับ ดีใจครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อารมณ์ดี ตอนนี้นี่พลายงามนี่ทำผลงานเริ่มดีแล้วนะครับผม พลายงามก็มาแห่งานแทนพ่อใหญ่นะครับ หลายงานแล้วนะครับ เริ่มจะชินแล้วครับ นี่ครับ ขัดงาหน่อยครับขัดงา จุ๊บ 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 <laughs> เอา โยกหัวใหญ่เลยครับพลายงาม อ่ะ นี่ก็ อาบน้ำก็เสร็จแล้วนะครับ <coughs> อาบน้ำบนรถนะครับผม
เดี๋ยวเก็บพลายงามก่อนนะครับ
ต่อนะครับ
จะได้ยืนสบายสบาย
ครับเราใช้ถุงดำมาด้วยนะครับ โยกใหญ่เลยครับ ดีใจครับ อ้าว คุณพ่อก็กำลังเก็บพลายงามนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ อาบน้ำให้พลายงามนะครับผมระหว่างเดินทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอาบนสูงครับเร็ว
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บนสูง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บนมาดีครับ ครับเสียง ครับเสียง ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย